Kanid.net เรียนคณิตออนไลน์ สามารถช่วยคุณได้
กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ต่อไปมาดูฟังก์ชันประกอบกันบ้างนะ นี่ฟังก์ชันประกอบมี2ข้อเลย GOF กับ FOG อ้าว FOG นักเรียนก็เขียนสูตรไว้เลยเนี่ยเขียนสูตรเลย GOF นะ GOF เขียนสูตรเลย GOF ของ x ก็ตอบ G ของ F ของ x เนี่ยสูตรจำง่าย อ้าวพอเขียนสูตรเสร็จนักเรียนก็เริ่มเลยดูนะ เริ่มหาเลย x ตัวแรกคือ x ของ f อ้าว x ของ f คือเลข0ดูนะ0จะไปรอดไหมนะดูนะ0อ้าวเตรียม0ไว้ก่อน0 0คู่กับอะไร0คู่กับ2ก็แสดงว่า f ของ0เนี่ยตอบ2ตรงเนี้ย ตอบ2เขียนดีกว่าเนาะเดี๋ยวงง เดี๋ยวนักเรียนจะงง อ้าวดูนะครับเริ่มคู่แรกเลย x ตอบ0 x ตอบ0ก่อนนะเนี่ย x ตอบ0นะ เราก็จะได้ว่า gof ของ0เท่ากับ g ของ f ของ0อ้าว f ของ0 y คืออะไรล่ะ y คืออะไรเมื่อ x ตอบ0นี่ไง y คือ2ก็แทนลงไปเลข2 g ของ2อ้าว g ของ2ก็ไปดูในฟังก์ชัน g x ตอบ2 y ตอบ1ก็ตอบได้1อ้าวก็ได้แล้ว y ตัวใหม่ตอบ1เมื่อ x ตอบ0ใช้ได้ นี่เห็นไหมได้แล้ว คู่แรกชื่อ0กับ1อ้าวต่อไป x ตอบ3จะได้ไหม x ตอบ3จะได้ไหมก็ gof ของเลข3ก็จะได้ g ของ f ของ3 f ของ3นี่ f ของ3 y ตอบ4 y ตอบ4ก็เปลี่ยนเลยตอบ4นะ ก็จะได้ g ของ4ไปดูในฟังก์ชัน g g ของ4มีไหมนี่ไง g ของ4 x ตอบ4 y ตอบ6เพราะฉะนั้นก็ได้คู่อันดับ3 6ได้3 6 อ้าวหมดหรือยัง หมดยัง อ้าวคราวนี้ดูง่ายๆดูอย่างนี้ นี่ดูเป็นพิธีการนะ เขียนเป็นพิธีการเลยตามสูตรเป๊ะเลย คราวนี้ถ้าดูง่ายๆนักเรียนก็ดูจากสูตรเนี่ยอ๋อเริ่มที่ x ของใครเริ่มที่ x ของ f นักเรียนก็เริ่มเลย5คู่กับ3 3คู่กับ5ก็สรุปแล้ว5คู่กับ5จบแล้วเห็นไหม ถ้ามีตัวเชื่อมปุ๊บตอบได้เลย5คู่กับ5นี่แค่นี้แหละ ได้5คู่กับ5ต่อไป6คู่กับ1 1คู่กับอะไรมีไหม ไม่ไปแล้วหยุดเห็นไหมมันไม่ไปตามสูตร นะครับก็หยุดแค่นี้เองจบ เห็นไหม นะนี่แบบแจกแจงนะแบบแจกแจงทำอย่างเงี้ยแค่นี้เอง อ้าวมาดู FOG บ้าง FOG นักเรียนก็เขียนสูตรเลย FOG สูตรก็ FOG ของ x ก็ f ของ g ของ x เนี่ย เรียงแถวมันนั่นเท่านั้นเองเนี่ยใส่วงเล็บเท่านั้นเอง จับฟังก์ชันเนี่ยเข้าแถวเลยใส่วงเล็บหมด อ้าวนักเรียนก็เริ่มที่ x ของ g เห็นไหม เริ่มที่ x ของ g ไม่ต้องไปนั่งท่องอะไรเลยนะ ดูจากสูตรนี้แหละอ่านสัญลักษณ์ให้เป็น x ตัวใหม่ก็เริ่มที่ x ของ g x ของ g คือ2 2คู่กับ1 1คู่กับอะไรมีไหม ไม่มีไม่มีไปไม่ได้ก็หยุด3คู่กับ5 5คู่กับ3สรุปแล้วได้3คู่กับ3ไอตัว5นี้เป็นตัวเชื่อม4คู่กับ6 6คู่กับ1สรุปแล้ว4คู่กับ1ใช้ได้5คู่กับ0 0คู่กับ2สรุปแล้วได้ละ5คู่กับ2หมดแล้ว เห็นไหมเนี่ยมันดีอย่างนี้ ถ้าเกิด x ซ้ำที่มั่วเลยใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม เพราะมันเป็นฟังก์ชัน x ไม่ซ้ำไง5คู่กับ0เกิด0มี2คู่อ่ะก็ไม่รู้จะคู่กับใครเลย เห็นไหม มันถึง x ห้ามซ้ำไงเห็นไหม มันจะได้ไปได้ เนี่ยนี่คือฟังก์ชันใหม่ฟังก์ชันใหม่ มีชื่อเล่นว่า FOG ชื่อจริงยาวเนี่ยนะ สนุกแล้วนะ ต่อไปข้อที่2มาแล้ว ข้อที่สอง ข้อสอบข้อที่สองนะบอกว่าถ้า f เท่ากับ เซตของคู่อันดับ a 2 b ลบ3 c ลบ1 g คือคู่อันดับ a ลบ2 b 0 c 1แล้ว 3f ลบด้วย f คูณ g เท่ากับเซตในข้อใดต่อไปนี้ อ้าวนักเรียนก็หาทีละตัว หาทีละตัวเลยนะ หา 3f ก่อน 3f ก็3คูณ3เท่าอ่ะ3เท่า อ้าวหา 3f ก่อนนะครับ3คูณ f แปลว่าอะไรอ่ะ ก็ต้องไปคูณที่ไหนอ่ะ เมื่อกี้บวกลบคูณหารทั้งหลาย ตัว y เนี่ยเป็นตัวกระทำทั้งนั้นเลยใช่ไหม ตัว y ใช่ไหมใช่ ตัว y ไปบวกตัว y ไปลบตัว y ไปคูณตัว y ไปหารเพราะฉะนั้น3เท่าของ f ก็จะได้ออกมาเป็นคู่แรกก็คือ a 3เท่าก็เป็น6ต่อไปก็ b คู่กับลบ9 c คู่กับอะไร3เท่าก็เป็นลบอะไร ลบ3นี่เรียบร้อยแล้ว ต่อไป f คูณ g f คูณ g ก็ไม่ยากเลย x ตัวเดียวกันจับ y คูณกัน มีไหม มีครบเลย a b c เนาะ a ก็คู่กับอะไรจับ y คูณกันก็ได้ลบ4 b ก็0คูณลบ3ก็ได้0 c ก็ลบ1คูณ1ก็ได้ลบ1นี่ปิด เรียบร้อย เสร็จแล้วจับ2ฟังก์ชันนี้ลบกันอีก นะ จับ2ฟังก์ชันลบกันนะ2ฟังก์ชันลบกันก็ 3f ลบ f คูณ g ก็ตอบ จับลบกันก็ x ตัวเดียวกันจับ y ลบกัน ก็ได้ a ลบลบก็เป็นบวกก็ได้10 b ลบ9ลบ0ก็ได้ลบ9นั่นแหละ c ลบลบเป็นบวกก็เหลือลบ2เห็นไหมไม่ยากแล้ว เอามีไหมครับตัวเลือกดูดิ อ๋อมีตัวเลือกที่3นี่เอง อ้าวคราวนี้ต่อไปข้อที่3ข้อที่3ให้ i บวกเป็นเซตของจำนวนเต็มบวก i บวกนะ กำหนดให้ f เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ x บวก 2y เท่ากับ 12 และ x กับ y เป็นสมาชิกของเซตของจำนวนเต็มบวก แล้ว f o f เท่ากับเซตในข้อใดต่อไปนี้ นักเรียนก็แจกแจง f ซะก่อน เนาะ เขาบอกเป็น i บวกอะเป็น i บวก อ้าวคิดยังไงดีอะ เป็น i บวกนักเรียนก็ จัดใหม่เลยเนี่ยย้าย y มาข้างนี้เนาะ ย้าย y มาข้างนี้เทอม y อะ ก็จะได้ x เท่ากับ12ลบ 2y 12ลบ 2y นะ อ้าวถ้า y เป็น1 y เป็น1 x มีค่าไหม ดูให้ดีนะ y เป็น1 x มีค่าไหม มีหรือไม่มี มี y เป็น1 x ก็ตอบ10ใช่ไหม อ้าวเขียนเลยฟังก์ชัน f y เป็น1 x ตอบ10ได้เพราะเป็นจำนวนเต็มบวก y เป็น2ได้ไหม2 2ก็4 x ก็ตอบ8ต่อไป y เป็น3 3 2 6 x ก็เลยตอบ6นะ12ลบ6ได้6นะ y ตอบ3ต่อไป y ตอบ4 4 2 8 x ก็เลยตอบ4 y ก็ตอบ4ต่อไป y ตอบ5 5 2 10ก็12ลบ10เหลือ2 x ตอบ2 y ตอบ5 y ตอบ6ได้ไหม6 2 12 12ลบ12 x ตอบ0 0ใช่จำนวนนับไหม ไม่ใช่ไม่ใช่จำนวนเต็มบวกเนาะ ก็เลยได้แค่นี้แหละเนี่ยน้อง f มีแค่นี้เอง อ้าวคนนี้โจทย์ถาม f O F F O F อ้าว F O F เขียนสูตรเลย F O F ของ x เท่ากับ f ของ f ของ x เรียบร้อย เริ่มที่ x ของ f เลย เริ่มที่ x ของ f 10 คู่กับ 1 1 คู่กับอะไรมีไหมใน f อ่ะ ไม่มีก็หยุดเนี่ยเลข10ใช้ไม่ได้8คู่กับ2 2คู่กับอะไรมีไหม มีมีก็2คู่กับ5สรุปแล้ว8คู่กับ5เอาแล้วนี่ ไปดูที่ตัวเลือกเลย8คู่กับ5เอ้ามีข้อเดียวกาเลยนี่เนาะ แล้ว4คู่กับ4จริงไหมเนี่ย ดู6คู่กับ3ก่อนไปได้ไหม6คู่กับ3 3คู่กับอะไรไม่มี4คู่กับ4อ้าว4คู่กับ4สรุปแล้ว4คู่กับ4ก็ถูกต้อง ต่อไป2คู่กับ5 5คู่กับอะไรมีไหม ไม่มีก็หยุดเนี่ย เนาะสรุปแล้วได้2คู่อันดับ เป็นไงพอเข้าใจไหม เนี่ยทำอย่างเงี้ยนะนี่แบบแจกแจงนะจะง่ายอย่างนี้แหละ ก็ทำเป็นวิธีทำก็ได้ทำแบบพูดไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ได้ สรุปแล้วมีตัวเชื่อมนั่นเอง ไปจ้องสัญลักษณ์ให้เข้าใจ ต่อไปก็เป็นโจทย์พิเศษนะครับ โจทย์กำหนดให้ ฟังก์ชัน f เท่ากับเซตของคู่อันดับ 2 4 3 6 4 8 6 3 ฟังก์ชัน g ก็ชื่อเซตของคู่อันดับ 3 3 4 2 5 1 6 2 ข้อใดผิด ก็พูดถึงบวกลบคูณและก็ gof ก็พิจารณาทีละข้อเลย ตัวนี้ฟังก์ชัน ผลบวกก็จับ y เก่าบวกกันเมื่อ x ตัวเดียวกัน จะเห็นว่า x ตัวเดียวกันคือเลข3นี่ ก็จับ y บวกกันเลย ได้9ถูกต้อง ต่อไป4 x ตัวเดียวกันจับ y บวกกันก็ได้10ถูกอีกแล้ว เลข6ตัวเดียวกันค่า x นะครับจับ y บวกกันก็ได้5ถูกต้อง ต่อไปไปดูผลลบบ้าง f ลบ g ก็จับ x ตัวเดียวกันจับ y ลบกันได้3ถูก8ลบ2เหลือ6ถูกต้อง3ลบ2เหลือ1ถูกต้อง x 6เหมือนกัน คูณก็ x ตัวเดียวกันจับ y คูณกัน6 3 18ถูก x เป็น4ตัวเดียวกัน8 2ก็16 6 6 ตัวเดียวกันก็6 3 2 ก็ 6 ถูกต้อง คราวนี้ละเหลือข้อเดียวแล้วเหลือข้อเดียวแล้วก็คาดว่าจะผิดนะครับก็ตรวจสอบเลย gof ก็มีสูตรว่า gof ของ x นี่คือ y ก็ตอบ g ของ f ของ x นี่ เริ่มที่ x ของ f x ของ f เริ่มเลยนะครับ2คู่กับ4 4คู่กับ2 2คู่กับ2อ้าวใช้ไม่ได้แล้ว นะครับสรุปคำตอบต้องตอบว่า gof นะ ก็ต้องตอบว่า2คู่กับ2นะครับผิดแน่นอนละ ต่อไป3คู่กับ6 6คู่กับ2สรุปได้3คู่กับ2 4คู่กับ8 8คู่กับอะไรอ้าวไม่มีไม่มีก็หยุด6คู่กับ3 3คู่กับ3สรุปแล้วก็ได้6คู่กับ3นี่แหละครับอันนี้คือ ที่ถูกต้อง ข้อสอบข้อต่อไปเป็นข้อที่4นะครับโจทย์บอกว่าให้เซต A เท่ากับเซตของ1 2 3 4เซต B ก็คือเซตของ1 3 4 5และให้ฟังก์ชัน f มาคือเซตของคู่อันดับ1 1 2 3 3 4แล้วก็คู่อันดับ4 5แล้วข้อความใดถูกต้อง ก็ถามข้อ1บอกว่า f inverse OF เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B อ้าว A ไป B ก็โดเมนเท่ากับเซต A range เป็นสับเซตของเซต B ข้อ2 f OF เป็นฟังก์ชันจาก A ไป A ข้อ3 f inverse OF เป็นฟังก์ชันจาก A ไป A ข้อ4ก็ f OF inverse เป็นฟังก์ชันจาก B ไป A อ้าวก่อนทำเราก็ต้องหา f inverse ก่อน หา f inverse กันก่อนเลยนะครับ f inverse ก็เปลี่ยน y เป็น x เปลี่ยน x เป็น y เท่านั้นเอง f inverse ก็เซตของคู่อันดับ1 1 3 2 3ก็เปลี่ยนเป็น3 2 3 4ก็เปลี่ยนเป็น4 3คู่อันดับ4 5ก็เปลี่ยนเป็น5 4เนี่ยได้เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือเซต ของฟังก์ชัน f inverse นะ f inverse พอได้แค่นี้ปุ๊บมาพิจารณาข้อ1กันเลย ข้อ1โจทย์ถาม f inverse OF F inverse OF ก็เขียนสูตรเลย สูตรมันก็คือ F inverse OF ของ x ก็เท่ากับ f inverse ของ f ของ x นั่นก็แปลว่า เริ่มที่ x ของ f x ของ f เริ่มเลย f inverse OF ก็ตอบ 1 คู่กับ 1 1 ก็คู่กับ 1 อีกสรุปแล้วได้ เซตของคู่อันดับ 1 1 นั่นเอง ต่อไป 2 คู่กับ 3 3 คู่กับ 2 ก็ได้คู่อันดับ 2 2 มีอีกไหม3 คู่กับ 4 4 คู่กับ 3อ้าวก็ได้ 3 คู่กับ 3 4 คู่กับ 5 5 คู่กับ 4 ก็ได้ 4 คู่กับ 4 นี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันของ f inverse OF จะเห็นว่าโดเมนก็คือเซตของ 1 2 3 4 ส่วน range ก็เซตของ 1 2 3 4 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B อ้าวไม่ใช่นะครับ เลข 2 ไม่มีใน B เพราะฉะนั้นข้อ 1 ก็ผิดนะครับอ้าวปรากฏว่ามีข้อ 3 อีกที่พูดถึง f inverse OF เป็นฟังก์ชันจาก A ไป A A นี่โดเมนคือเซตของ 1 2 3 4 ใช่ละ คราวนี้ไป A อีกก็หมด 1 2 3 4 range คือเซตของ 1 2 3 4 เพราะฉะนั้นก็เป็นเซต A คำว่าเป็นสับเซตเนี่ยเป็นเซต A ก็ได้ เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่ 3 ก็ถูกต้องเลยนะครับคราวนี้เรามาดูกันต่อ F O F เป็นฟังก์ชันจาก A ไป A ทำไมมันถึงผิด มาคิด F O F กันนะครับ F O F ก็เริ่มที่ x ของ f 1 คู่กับ 1 ก็ได้ 1 คู่กับ1เนี่ย2คู่กับ 3 ต่อไปก็ 3 คู่กับ 4 ได้ 2 คู่กับ4เนี่ยไล่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ลองเขียนดูนะครับ ก็จะได้เป็น F O F ก็ตอบเซตของคู่อันดับ 1 คู่กับ 1 ก็ 1 คู่กับ 1 ก็ได้ 1 คู่กับ 1 นั่นเอง 2 คู่กับ 3 3 คู่กับ 4 ก็ได้ 2 คู่กับ 4 3 คู่กับ 4 4 คู่กับ 5 ก็ได้ 3 คู่กับ 5 ในเซตเดียวกันนะครับ ต่อไป 4 คู่กับ 5 5 คู่กับอะไรไม่มีไม่มีก็หยุดเนี่ยหยุดละ โดเมนคือเซตของ 1 2 3อ้าวเขาบอกจาก A ก็ไม่ใช่ 1 2 3 ไม่ใช่ มันต้องมี 4 ตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อ 2 ก็ผิดแน่อ้าวอีกข้อหนึ่งก็ต้องอาศัย f inverse อีกนะครับ เมื่อกี้ f inverse เราคิดไว้แล้วนะครับ นี่ f inverse คิดไว้แล้ว เพราะฉะนั้น ถาม f o f inverse นะเขียนสูตรใหม่ก็ได้นะครับ ก็จะได้เป็น f o f inverse ของ x ก็เท่ากับ f ของ f inverse ของ x ก็เริ่มที่ x ของ f inverse นะ1คู่กับ1 1คู่กับ1ก็ไปนี่เลย1คู่กับ1อีกก็ได้1คู่กับ1เพราะฉะนั้น f o f inverse ก็ตอบเซตของ1คู่กับ1ต่อไปตัวที่2 3คู่กับ2 2คู่กับ3ก็ได้3คู่กับ3ต่อไป4คู่กับ3 3คู่กับ4ก็ได้คู่อันดับ4 4 5คู่กับ4 4คู่กับ5ก็ได้คู่อันดับ5กับ5 5กับ5เลย เอาละครับนี่แหละอันนี้คือ F O F inverse โดเมนก็คือเซตของ1 3 4 5 1 3 4 5ก็ คือเซต B คราวนี้โจทย์เขาสั่งว่าอะไรจาก B อ้าวถูกต้องจาก B ละไป A ไหม ไป A ไหมก็ เลนคือเซตของ1 3 4 5เป็นสับเซตของ A ไหมครับ1 3 4 5 1 3 4อ้าว5ไม่มี5ไม่มีเพราะฉะนั้นก็ไม่ถูกต้องแล้วผิดนะครับ ข้อสอบในข้อที่5นะนักเรียนนะกำหนดให้ f เท่ากับเซตของฟังก์ชัน f นะครับเท่ากับเซตของ1 2คู่อันดับ3 4 5 3 6 1ฟังก์ชัน g ก็ให้มา4คู่อันดับเหมือนกัน2 1 3 5 4 6 5 4พิจารณาข้อความต่อไปนี้บอกว่าข้อก G inverse OF ตอบเซตของคู่อันดับ3 5 6 2ข้อขอ G คูณกับ F inverse ก็จะเท่ากับเซตของ2 1 3 25 4 18จริงไหมนะครับ ก็ให้พิจารณาว่าถูกหรือผิด2ข้อนี้ ก่อนอื่นก็หา G inverse ก่อนจะพิจารณาข้อก นะครับหา G inverse ซะก่อน G inverse ก็เปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x G inverse ก็คือเซตของ เปลี่ยนเป็น1 2 3 5ก็เปลี่ยนเป็น5 3 4 6ก็เปลี่ยนเป็น6 4 5 4 ก็เปลี่ยนเป็น 4 5 นี่แหละครับได้ G inverse เป็นที่เรียบร้อย คราวนี้ G inverse OF อ้าวสูตรก็เขียนเลย G inverse OF ของ x นี่คือ y y ก็เท่ากับ G inverse ของ f ของ x ก็เริ่มที่ x ของ f เริ่มที่ x ของ f เลยตรวจสอบเลยนะครับ3คู่กับ5จริงไหม นี่ ก็ ไปเริ่มที่ x ของ f ก็1คู่กับ2 1คู่กับ2แล้วไปดูในฟังก์ชัน g inverse 1คู่กับ2 2คู่กับอะไรไม่มีไม่มีเพราะฉะนั้นตัวนี้1ก็ใช้ไม่ได้3คู่กับ4 4คู่กับ5ได้3คู่กับ5เอาละใช้ได้ถูกต้อง ต่อไป5คู่กับ3 3คู่กับอะไรไม่มีไม่มีก็ผ่าน6คู่กับ1 1คู่กับ2สรุปแล้วได้6คู่กับ2ถูกต้องเพราะฉะนั้นข้อกอถูกนะครับคราวนี้ไปดูข้อขอต้องหา f inverse f inverse f inverse ก็เปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x เสียก็ได้เซตของคู่อันดับ2 1 2 1ต่อไป3 4ก็เปลี่ยนเป็น4 3 3 5แล้วก็1คู่กับ6 6คู่กับ1ก็1คู่กับ6ได้ f inverse เป็นที่เรียบร้อยคราวนี้การคูณทำยังไง y ตัวใหม่ก็เท่ากับ y ตัวเก่าคูณกันเมื่อ x ตัวเดียวกัน ก็ไปดูเลยใน g กับ f inverse g กับ f inverse มี นี่เลข2เหมือนกัน จับ y คูณกัน2 1คูณ1ก็ได้1นะใช้ได้ ต่อไปมี3เหมือนกันเนี่ย3เหมือนกัน3เหมือนกัน จับ y คูณกัน5คูณ5ได้25ถูกแล้ว ต่อไปเลข4เลข4อ้าวเหมือนเลข4เหมือนเนี่ย4เหมือนอีกแล้ว จับ y คูณกัน6 3 18ถูกต้อง ต่อไปเลข5ไม่เหมือนไม่เหมือนก็ตัดทิ้งนะครับสรุปแล้วข้อขอก็ถูกต้อง ถูกทั้งสองข้อก็เลยเลือกข้อที่1
ปัญหาทุกอย่างพ่ายแพ้ให้กับความเพียร